สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ มาดูกันนะคะ ความรักของคุณนะคะในคลิปนี้ พลังงานนะคะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เป็นอย่างไรก็สุขสบายดีนะ เออ สบายดีมีอิสระอ่ะ บางท่านก็ บางท่านตอนนี้เหมือนว่าอยู่คนเดียวนะ สดโสด สวยๆ หล่อๆ รวยๆ นะคะ ความรักก็คือแบบนิ่งไปแล้ว เงียบไปแล้ว บางท่านก็อยู่ในช่วงของการกลับมาเยียวยาตัวเองนะ เออ นะมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าตัวคุณนะก่อนหน้านี้อาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่ง แต่ว่าณตอนนี้นะคะ เงียบหายไปแล้ว ไม่คุยกันแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบเออคบกันคุยกันติดต่อสื่อสารอะไรกัน แต่ณปัจจุบันนี้คือนิ่งไปแล้วละ เงียบไปแล้วแหละ บางท่านอาจจะนิ่งเงียบแล้วก็หายกันไป หลายวันหลายเดือนแล้วอะนะ เออเนี่ย เงียบหายกันไปเลย ตัวคุณเองอะนะคะ ก็เหมือนกับว่าแรกๆก็เครียดอยู่แหละนะ เออ ก็ถามตัวเองอะนะคะ ว่าเออแบบเกิดอะไรขึ้นเนาะ ทำไมเขาเงียบหายไป อ่ะ มันเกิดอะไร ทำไมแบบอยู่ๆก็แบบไม่คุย อยู่ๆก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ทุกวันนี้บางท่านก็คือเลิกถามตัวเองแล้ว ไม่ถามแล้ว ไม่อยากรู้อะไรแล้วนะคะ เหมือนกับว่าจะมาก็มา จะมีก็มี ไม่มีก็ไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่ของคุณคนเดียวได้นะ บางท่านตัวคุณก็อาจจะแบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย บางท่านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่เราก็มีการมีงานนะ อ่ะ มีเหมือนแบบการงานอะไรของตัวเองนะคะ ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองได้อะนะ ไม่ได้ต้องไปพึ่งพาอาศัยอะไรใครนะคะ ฉะนั้นจะมีหรือไม่มีใครอะ ตัวคุณก็มองว่าไม่เป็นไรนะคะ อยู่ได้มีความสุขกับตัวเองได้บางท่านช่วงนี้ก็อาจจะแบบเออกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง เยียวยาตัวเอง แล้วก็บางท่านเหมือนว่าต้องกลับมาจัดการเกี่ยวกับพวกเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณนะ บางท่านที่ผ่านมาอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องของสุขภาพ อาจจะนอนน้อยนอนดึก อาจจะแบบทานอาหารที่ไม่ค่อยดีนะ อืม อาจจะแบบดื่มน้ำน้อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ แต่เหมือนว่าช่วงนี้ตัวคุณจะมีแบบว่าลุกขึ้นมาแบบขยับร่างกายมาเอ็กเซอร์ไซส์มาออกกำลังกายอะไรบ้าง แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการนอน ดูแลเรื่องของอาหารการกิน ดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอ นะคะ แล้วก็บางท่านช่วงนี้ตัวคุณก็อาจจะ เดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน หรือว่าเดินทางไปเที่ยว เดินทางไปทำธุระอะไรของคุณ นะคะ <coughs> นะ อ่ะ เหมือนแบบ เหมือนตอนนี้ชีวิตของคุณอะนะคะ ถ้าถ้าตัดเรื่องความรักออกไปอะเรื่องอื่นๆก็คือแบบดีหมดนะ ก็แฮปปี้มีความสุขดีนะคะ อิสระดีเนาะ อยากไปไหนอยากทำอะไรก็ทำนะคะ อืม นะ ที่ผ่านมาบางท่านเหมือนว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ เหมือนไปเจอคนที่เขาแบบ ดูเจ้าชู้ นะ เจอคนที่มามาหายหายสับราง เจอคนที่เขาแบบคบซ้อน บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้ บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับคน มีชื่อเสียงนะคะ มีหน้ามีตาในสังคม นะอ่ะ ประมาณนั้น อืม อืม บางท่านเหมือนว่าคุณอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของด้วยนะ เขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วอะ แต่ว่าเขาอะมาหลอกคุณมาโกหกคุณ นะ มาบอกคุณว่าโสดหรือว่ามาหลอกคุณอะนะคะ ว่าแบบเออเนี่ยเขากับคนของเขามีปัญหากัน นะกำลังจะเลิกกำลังจะจบแต่ก็ไม่ได้เลิกนะเออ นะคะ แล้วก็มาดึงคุณเข้าไปนะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆแบบไม่เปิดเผยอะนะ แต่บางท่านนะตัวคุณก็แบบไหวตัวทันนะคะ เรื่องอะไรอะเนอะเราจะเอาตัวเราซึ่งแบบว่าโอ้โหโปรไฟล์ดีขนาดนี้ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแบบนั้นอะ เรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรฉันจะต้องแบบ ลดคุณค่าตัวเองไปอยู่ในสถานะแบบนั้นนะใช่ไหม เนี่ยบางท่านก็แบบไหวตัวทันแล้วก็แบบ ชิงเนาะชิงออกมาซะก่อนอะนะคะไม่อยู่ต่อในความสัมพันธ์แบบนั้นหรอกนะอืม อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกรกฎชาวราศีมีนแล้วก็ชาวราศีกุมขึ้นมานะ อ่ะ บางท่านก็ไปเจอคนที่เขาแบบมามาหายหายเล่นเกมอะเนาะคุณก็ไม่อยากสนใจแล้วแหละนะคะ แต่ก่อนคุณอาจจะเคยเหมือนแบบว่าเออตื่นเต้นดีใจนะเวลาที่เขา แบบ หายไปแล้วเขาทักมาเนอะอาจจะโอ๊ยดีใจเออเขาทักมาแล้ว แต่พอเดี๋ยวนี้อะตัวคุณรู้สึกแบบเออเฉยๆนะ อืม นะ จะคุยก็คุย ไม่คุยก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะทีนี้มาดู พลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะในช่วงนี้เนาะ จะมีใครเข้ามานะคะพลังงานจะเป็นแบบใด <coughs> คนที่จะเข้ามาอ่ะมีคนเก่านะ อ่ะบางท่านก็มีเป็นแบบต่างชาติเข้ามานะเด็กน้อยก็มีคนที่เด็กกว่าคุณอ่ะคนที่มามาหายหายก็ยังจะแบบโผล่มาอีกนะ อ่ะแต่ว่าบางท่านอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือว่าเคยคบกันมานานแล้ว อ่ะแต่ว่า มีปัญหาแล้วก็เงียบหายกันไป อืมมีปัญหาแล้วเงียบหายกันไปนะ อ่าพลังงานที่เด่นเลยอ่ะก็คือคนเก่าคนที่มีปัญหาแล้วหายไปคนที่เคยเป็นครอบครัว คนที่เคยคบกันมานานนะคะ อือฮึ อ่ะ อืมเหมือนว่า ในหน้าไพ่เนี้ยมันมีคนที่จับปลาสองมือนะสับรางนะคะ กลับไปกลับมาไอ้ที่เขากลับไปกลับมามามาหายหายกับคุณนะนั่นน่ะ เหมือนว่าที่ที่ตอนที่เขา หายไปอ่ะเขาอาจจะ ไปคุยกับคนอื่นไปเจอคนอื่นนะอืม แล้วพอเห็นว่าอ่ะคนอื่นที่เขาไปคุยด้วยน่าจะไม่ work อ่ะเขาก็โผล่กลับมาหาคุณ เออ นะคะ อืม มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าบางทีตัวคุณอาจจะแบบใจดีเกินไปอะ เออ นะอาจจะใจดีเกินไป มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นของตายคุณน่ะคงอยู่ตรงเนี้ยคุณคงไม่ไปไหนหรอก นะ พอเขาเจออะไรใหม่ๆเขาก็หายไป นะพอเลิกเห่อของใหม่ก็กลับมา อืม นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เหมือนแบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหยุดนิ่งอยู่ที่คุณน่ะเนาะ อือฮึ ทีเนี้ยพลังงานของคนเก่าคนนี้เดี๋ยวเขาก็จะโผล่กลับมาอีกแหละนะคะเนาะ ถ้าหากว่าตอนนี้เขาหายไปนะเดี๋ยวเขาก็จะโผล่กลับมา แต่ว่าบางท่านคุณเองอาจจะต้องดูดีๆนะว่าเขากลับมาเนี่ย อืมกลับมาแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไหมหรือว่ากลับมาแล้วเอาปัญหาอะไรมาให้คุณด้วยอะนะคะ ถ้าหากว่า คนคนนี้เขาต้อง พึ่งพาพึ่งพิงเรื่องเงินเงินทองทองอะไรจากคุณ อ่ะอันนี้มันก็จะชัดเจนนะว่า ไอ้ที่เขากลับมานะเพราะว่าเงินหมดหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินหมุนเงินไม่ทัน นะ แล้วเขาอาจจะเห็นว่าเออคุณแบบอ่าฐานะดีมีเงินมีงานอ่ะ นะก็จะกลับมานะคะ อืม เออ ดูแล้วก็แบบว่า จะดีไหมนะ เออ <laughs> กลับมาเพราะว่าแบบมาแบบขอเงินน่ะ พอได้เงินแล้วก็ไปอ่ะ แล้วปัญหาก็ไม่แก้ แล้วมันก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาโผล่กลับมาก็จริงนะ แต่ว่าเอาปัญหามาให้คุณน่ะเนาะ เสร็จแล้วก็ไปนะ แล้วก็สุดท้ายเหมือนคุณก็นั่งเหงาคนเดียวเหมือนเดิมอีกอยู่ดีอ่ะ อือฮึ อ่ะ แต่ว่าสำหรับบางท่านน่ะนะคะ ก็ บางท่านอาจจะแบบ ถ้าสมมติว่าเขากลับมาแล้วมันมีอะไรดีขึ้นนะ ก็อาจจะมีการเหมือนได้มาเริ่มต้นนะ เริ่มต้นพูดคุยอะไรกันใหม่ก็ได้นะคะ เออ นะ เออ แล้วก็บางท่านนี่ก็จะมีคนใหม่เข้ามา อาจจะมีแบบทั้งคนเก่าคนใหม่อ่ะเข้ามาในเวลาไล่ๆกันนะคะ ซึ่งตัวคุณก็ต้องคิดแหละเนาะว่าแบบเออ นะจะเราแบบจะแบบเลือกคนไหนอะคนเก่าเป็นยังไงกลับมาแล้วเป็นยังไง แล้วคนใหม่เข้ามานะเขาเป็นยังไงบ้าง เหมือนตัวคุณเองก็ต้องประเมินสถานการณ์ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าใครอะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตัวคุณไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าแบบเอ้ยฉันจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง ไม่ คุณไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น ถ้าหากว่ามันไม่โอเคเลยทั้งสอง คุณก็ไม่ต้องเลือกสิ ถูกปะ ถ้าไม่โอเคเลย คนเก่าก็ไม่โอเค คนใหม่เข้ามาก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจ ก็ไม่ต้องเลือก ให้คุณเลือกตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะ เออ ถ้าเข้ามาแล้วมันไม่ดีไม่โอเค เราก็ไม่ต้องเลือกแค่นั้นนะคะ ไม่ได้มีใครบังคับอะไรคุณนะ อืม ตัวคุณเองก็ต้องดูอะเนาะว่าเออเวลาที่เราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกยังไง อยู่กับใครแล้วเรารู้สึกมีความสุข อยู่กับใครแล้วเรารู้สึกมีสบายใจ มันสบายใจอะมีไหมเนาะ หรือว่าอยู่กับใครแล้วมันรู้สึกแบบว่ามีแต่ปัญหาอยู่ แล้วก็มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองอยู่ แล้วก็แบบเอาแต่ปัญหาอะไรมาให้อ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ย ต้องแบบคุยกับตัวเอง ถามกับตัวเอง แล้วก็สังเกตดูอะนะคะเนาะว่าเออคนที่เข้ามาคนที่เราอยู่ด้วยอะเป็นยังไงนะคะ เนาะ อ่ะ ประมาณนั้น ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาแล้วดี ดีก็ ถ้ามันดี ถ้าโอเค ถ้าถูกใจก็คบนะ เออ ถ้ามาแล้วมันไม่ดี ไม่โอเค ไม่ถูกใจเราก็ไม่ต้องคบแค่นั้น แล้วก็ถ้าใครที่เขามามาหายหายกับคุณน่ะ ไอ้ประเภทแบบเนี้ย จริงๆแล้วคุณไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขามากมายหรอกนะคะเนาะ เพราะว่าความรักที่ดีอ่ะ มันจะต้องสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ใช่มามาหายหายนะ ถ้าใครที่เขาอยากจะเป็นแบบนั้นก็ปล่อยเขาไปนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจเขานะ ไม่ต้องไปวิ่งตามอะไรเขานะคะ อืม นะ อ่ะถ้าใครไม่ดีก็ปล่อยไว้ตรงนั้น อืม นะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกันเนี่ย เหมือนว่าบางท่านน่ะ คุณก็ยังอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวกันอยู่นะ ยังไม่ได้อยากจะปล่อยมือจากกัน แต่มันก็ต้องดูด้วยอะเนอะว่าตัวเขาเองอะอยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวด้วยกันไหม อ่า เขาพร้อมไหมอะเนาะ นะคะ ตัวคุณน่ะ อย่าไปทนแบกความรู้สึกอยู่คนเดียวเนาะ นะคะ เพราะว่าคำว่าครอบครัวเนี่ย มันต้องไปด้วยกันนะ ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนสองคนน่ะ นะ ต้องไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งมาเป็นทุกข์แล้วก็ นั่งแบก นั่งเก็บความรู้สึกอะไรอยู่คนเดียว นะคะ แบบนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ครอบครัว มันไม่ใช่ คู่ชีวิตแล้วอะเนาะ คู่ชีวิตมันต้องแบบ ช่วยเหลือกัน พึ่งพากันเนาะ เป็นที่พึ่งให้กัน อยู่เคียงข้างกันนะ อันนั้นนะคือคู่ชีวิตนะ อืม อ่ะ บางท่านก็อาจจะกำลังคิดอยู่อะนะคะ ว่าเออแบบฉันจะเอายังไงดี จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ <coughs> อ่ะ ก็ต้องแบบ ดูนะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้น ดูทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะ อืม เหมือนว่าบางท่านนะ มีคนใหม่เข้ามาแต่ตัวคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าใจอ่ะมันยังแบบ เพราะว่าพะวง กับคนเก่าอยู่อะเนาะ นะ เพราะว่าบางทีอาจจะเออยังไม่ได้จบกันดี ยัง มีปัญหาอะไรกันอยู่ มันยังค้างคา คุณก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากจะ ไปสนใจอะไรคนใหม่เนาะ เพราะว่าทุกวันนี้ปัญหามันก็เยอะอยู่แล้วอะ ไม่อยากจะเอาปัญหาเข้ามาเพิ่มอะนะคะ อืม อ่า แต่ถ้าตัวคุณก็ กับคนเก่าเนี่ย ก็อาจจะแบบเออยังไม่ได้เป็นครอบครัวอะไรกันอะ คุณอาจจะลองเปิดใจดูคนใหม่ก็ได้นะคะเนาะ อืม อย่าไปเศร้าเนาะ อย่าไปจมอยู่กับความเศร้านะคะเนาะ อย่าไป อยู่กับอดีตนะ เออ เนี่ยบางท่านยังแบบยังเศร้ายังเสียใจ ยังรู้สึกแบบคิดถึงอดีตอะ อดีตมันผ่านไปแล้วอะนะคะ ให้คุณนะอยู่กับปัจจุบันดีกว่าเนาะ นะคะ อย่าไปจมอยู่กับอดีตนะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีพิจิกขึ้นมานะ มีพลังงานของธาตุน้ำด้วยกัน เนาะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุม อ่ะ ถ้าหากว่าคนเก่าของคุณเขาโผล่กลับมาแล้วถ้ามันดีขึ้นน่ะมันก็โอเคอ่ะใช่ไหมเออ แต่ดูทรงแล้วอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้กับทุกคนนะ ถ้าจะให้ชัวร์นะคะตัวคุณต้องไปเช็คแบบส่วนตัวดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ เนาะแล้วก็เพื่อนๆบางท่านเนี่ยคนเก่าอ่ะก็คือจะโผล่กลับมานั่นแหละแต่บางท่านคนเก่าอ่ะยังไม่มีวี่แววเลยนะ ยังไม่มีวี่แววเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ นะคะซึ่งถ้าหากว่าตัวคุณยังแบบเออยัง ติดอยู่กับคนเก่า นะยังรักเขาอยู่ยังเลิกคิดถึงเขาไม่ได้ นะแล้วก็ไม่รู้ว่าเออเขาจะโผล่มาไหมอ่ะอันเนี้ยคุณอาจจะไปเช็คส่วนตัวเนาะ ไปเช็คส่วนตัวดูนะคะว่าเออเขาจะกลับมาไหมจะกลับมาหรือเปล่านะจะได้ มีแนวทางมี guideline ของคุณนะคะเนาะถ้าเขาไม่กลับมาแล้วคุณจะได้เลิกรอ แต่ถ้าคุณไปเช็คส่วนตัวมาแล้วมันมีแนวโน้มว่าเขาจะกลับมาคุณจะได้แบบ เออมีแนวทางมี guideline นะคะว่าเออกลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ <coughs> อ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มทิศทางนะคะ แนวโน้มความรักนะคะของคุณจะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะไม่ต้องซีเรียสนะ พลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ อืมแนวโน้มไพ่เขาบอกว่าให้คุณลองหาที่ปรึกษาดูอะ อย่าใจร้อน เออบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะ คิดและตัดสินใจ ประมาณนึงแล้วแหละแต่ว่าคุณ อาจจะไม่แน่ใจอะว่าเออแบบมันจะดีไหมมันจะโอเคหรือเปล่านะ ฉะนั้นน่ะนะคะสิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยฉันคิด ตัดสินใจอะไรของฉันไว้แต่ฉันแบบไม่ชัวร์ว่าจะยังไงอะ ลองหาที่ปรึกษาดูนะคะ อาจจะเป็นเพื่อน นะที่สนิทกับคุณคนที่ไว้ใจได้อะนะคะลองปรึกษาดูก็ได้ นะคะเนาะ คุณอาจจะได้รับคำแนะนำนะอะไรบางอย่างนะคะ นะ เพื่อนของคุณที่ปรึกษาของคุณเขาอาจจะ เขาอาจจะช่วยเคลียร์อะไรบางอย่าง หรือว่าเขาอาจจะมี ความคิดเห็นหรือว่ามีคำแนะนำอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะซึ่งทำให้คุณ รู้สึกเหมือนแบบสบายใจขึ้นนะแล้วก็ รู้สึกว่าเออมันโล่งอกมากขึ้นนะแล้วก็เห็นแนวโน้มทิศทางอะไรที่มันดีขึ้นก็ได้นะคะไม่จมอยู่กับความคิดของตัวเองอยู่คนเดียวอะเนาะ อือฮึ นะ แล้วก็แนวโน้มมาเหมือนไพ่เขาบอกว่าจะมีคนที่แบบว่าอยู่ๆก็แบบโผล่กลับมานะ ดูเหมือนแบบ เหมือนแบบว่า หายไปตั้งนาน คนคนนี้หายไปตั้งนาน หายไปตั้งนานแล้วเนี่ย หลายเดือนหลายปีแล้วเนี่ย แล้วอยู่ๆก็แบบโผล่กลับมา อืม แล้วทีนี้ไอ้การโผล่กลับมาของเขา มันก็ยังดูแบบว่า ดูไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่อะว่าจะกลับมาแล้วมันจะอะไรยังไงนะคะ ทำให้คุณคิดมากนะ เออ นะ ซึ่งไพ่เขาบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ เอ้ย คนคนนี้ดูแบบว่า เฮ้ย เขาจะเอายังไงกับเรากันแน่ ไพ่เขาบอกว่า ให้คุณน่ะ ถามเขาไปแบบตรงไปตรงมาเลย ถามไปตรงๆเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้องไปคิดเองเออเองด้วย ไม่ต้องเก็บไปคิดมากด้วย ให้สื่อสารไปตรงๆนั่นแหละนะคะเนาะ ว่าเออเนี่ยเขาแบบต้องการอะไรกลับมาเนี่ยจะเป็นอะไรกันอะกลับมาแล้วจะเคลียร์อะไรกันไหมอะปัญหาที่มีนะจะเคลียร์กันหรือเปล่านะ จะเอายังไงอะสื่อสารออกไปเลยนะคะ ตรงไปตรงมาดีที่สุดเนาะไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะ เพราะว่าถ้าอ้อมค้อมนะ มันก็ไม่รู้เรื่องกันสักทีนึงอะนะคะเนาะนะ แล้วก็ชีวิตของคุณมันจะได้ไปต่อกันสักทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องมาติดอยู่ตรงนี้อะเนาะอืม มีอะไรก็ถามไปตามตรง แต่มันมีข้อแม้นะว่าคุณกับเขาต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมาจริงๆนะ ไม่ใช่คนนึงตรงไปตรงมาอีกคนนึงก็ยังอ้อมแอมอ้อมแอมยังแบบกักกักอะไรอยู่อะเนาะนะคะ ต้องเปิดใจคุยกันจริงๆ มันถึงจะเคลียร์กันได้ แล้วก็ระมัดระวังการทะเลาะกันนะ เออ คือถ้าหากจะคุยกันนะอย่าใช้อารมณ์คุยกันดีๆนะคะ แล้วก็เลือกพยายามแบบเลือกคำพูดเลือกประโยคที่จะใช้ในการพูดคุยนะคะ บางคำพูดนะ มันอาจจะรุนแรงหรืออะไรก็อาจจะต้องให้มันซอฟต์ลง หรือบางคำพูดมันอาจจะดูแบบว่า โจมตีหาเรื่องหรือชวนทะเลาะหรืออะไรนะ ก็ต้องเบรกตัวเองไว้นะคะ แล้วก็พยายามแบบคุมสถานการณ์ให้ดีอะนะ ให้คุยกันแบบมีเหตุมีผลนะหันหน้าเข้าหากันคุยกัน แต่บางท่านถ้าหากว่าคุยกันสองคนไม่ได้อาจจะต้องมีคนกลางอะนะ คนกลางที่รู้จักทั้งคุณทั้งเขา แล้วก็เป็นคนกลางที่แบบว่าเป็นกลางจริงๆอะเนาะ ไม่ได้เข้าข้างใครเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ให้มาช่วยเป็นกรรมการนะ <laughs> กรรมการเนี่ย อ่ะ รับฟังซิ อ่ะ ตัวคุณตัวเขา นะ เคลียร์กันนะคะเนาะ บางท่านต้องแบบมีคนกลางเข้ามาช่วยเคลียร์นะ หรืออาจจะแบบเออมีเพื่อนหรือคนที่สนิทกันหรืออะไรอะนะคะ เข้ามานะ ช่วยไกล่เกลี่ยนะคะเนาะ จะได้ลดการแบบทะเลาะกันนะคะ อืม แล้วก็มันจะต้องแบบว่ารับฟังกันให้มากขึ้นด้วยนะคะ ฟังให้จบก่อนนะ เออ อย่าเพิ่งแบบเถียงอะไรกันนะ พยายามแบบฟังให้จบก่อนนะคะ เนาะ อาจจะเปิดโอกาสให้อ่ะฝั่งคุณพูดก่อน ฝั่งเขาฟังอ่ะ เสร็จแล้วก็สลับกันเนาะ ให้ฝั่งเขาพูดแล้วคุณก็ฟังอย่างเงี้ยอ่ะแล้วฟังทั้งสองฝ่ายให้จบกันก่อนแล้วค่อยมาสรุปกันนะคะเนาะว่าเออ มันจะไปกันยังไงนะคะ จะได้ ไม่ต้องแบบทะเลาะอะไรกันนะเนาะ เพราะว่าบางที คุยกันยังไม่ทันจบเลยอะก็ทะเลาะกันแล้วอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะเนาะ อืม นะ คุยกันดีๆ บางท่านอาจจะคุยกันได้แล้วก็เคลียร์กันได้นะ เออ นะ บางท่านอาจจะคุยได้เคลียร์ได้จบสวยนะ เออเนี่ย อ่ะกลับมาพูดคุยกันซิ นะ อารมณ์เหมือนแบบปรึกษาหารือกันน่ะเนาะว่าเออเนี่ยจะเอายังไงอ่ะ เธอว่ายังไงอ่ะฉันว่าอย่างนี้อ่ะเธอเห็นด้วยไหมอ่ะถ้าเห็นด้วยก็โอเคไปด้วยกัน ถ้าไหนที่ไม่เห็นด้วยก็ลองคุยกันซิว่าเหตุผลคืออะไร นะคะเนาะ อืม นะอ่ะ ถ้าคุยได้เคลียร์ได้นะคะ ความสัมพันธ์ก็สามารถไปต่อได้ แต่ถ้าหากว่าคุยแล้วก็ยังทะเลาะเหมือนเดิม ยังแบบใช้อารมณ์อะไรกันเหมือนเดิม อันนี้เหมือนว่าก็น่าจะ เงียบหายกันไปอีกนะคะ แล้วก็อาจจะ เงียบหายกันไปอีกนานเลยอะนะ อืม นะคะ อ่ะ แต่ถ้าหากว่าเขาอะยังไม่เคยให้สถานะยังไม่เคยให้ความชัดเจนอะไรกับคุณนะ แล้วคุณต้องการความชัดเจนอะนะคะ อืม อ่ะถ้าสุดท้ายถ้าหากสมมุติเขาบอกว่าเออเนี่ยเขายังแบบ ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนอะไรกับคุณ ตัวคุณเองต้องชัดเจนนะ เออ ตัวคุณต้องชัดเจนนะคะเนาะ ถ้าเขาให้ความชัดเจนเราไม่ได้ก็คือตัดจบเนาะ หรือว่าอาจจะลดสถานะความสัมพันธ์นะคะ กลับมาเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่คนรู้จักกันแค่นั้นก็พอ นะ อือฮึ แล้วก็บางท่านอาจจะทำงานอยู่ในที่เดียวกัน อาจจะยังต้องเจอหน้ากันนะคะ ก็ต้องพยายามแบบว่าเรื่องงานก็ส่วนงานเนาะ เรื่องส่วนตัวก็ ต้องแยกกันนะคะ อย่าเอามาปนกันนะ อืม อ่ะไพ่นะคะ Romance Angel ได้อะไรบ้าง Keep an Open Mind เนี่ย เปิดใจคุยกันเนาะ ที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าเออเอาแต่นิ่งเงียบกัน แล้วก็ อาจจะแบบใช้อีโก้ใส่กัน ไม่คุยกัน นะคะมึนตึงใส่กันอะเนาะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่าต้องเปิดใจคุยกันแล้วแหละนะคะเนาะ คนเก่าๆเนี่ย เนี่ย คนเก่าๆของคุณนะจะกลับมานะ อืม เปิดใจคุยกัน บางทีคุณกับ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะมีความคิดอะไรที่มันแตกต่างกัน นะคะ แต่ว่าความแตกต่างมันไม่ได้หมายความว่าจะไปกันไม่ได้นะ มันขึ้นอยู่กับว่าคนสองคนนะแตกต่างกัน แต่ว่าคุยกันแล้วมันรู้เรื่องกันไหม ยอมรับกันไหม เข้าอกเข้าใจกันไหมนะคะ ถ้ายอมรับกันได้ก็ไปกันได้นะคะ อย่าไปยึดติดเนาะ อืม บางสิ่งบางอย่างอย่าไปคิดว่ามันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ บางครั้งความสัมพันธ์มันต้องยืดหยุ่นเนาะ แล้วก็ปรับ นะ ปรับจูน ปรับตัวเข้าหากันนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรมากเกินไปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันได้อะเนาะ อาจจะต้องถอยกันคนละก้าวนะ แล้วก็ คุยกันดีๆ นะคะ มันอาจจะมีทางออกร่วมกันได้นะ มาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันอังคาร วันอาทิตย์ วันเสาร์ ตัวเลขนะคะ เลขแปด เลขศูนย์ เลขเก้า ตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลของคุณของเขา ตัว N ตัว E ตัว F ตัว A ตัว R ตัว H ตัว U ตัว Q ตัว C ตัว X ตัว M ตัว S ตัว V แล้วก็ตัว T นะคะ โอเค พลังงานคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะ ก็ลองไปปรึกษาส่วนตัวดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ